เครื่องปรุงของเรานะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้นะคะ ก็มีโครงไก่นะคะ โครงไก่นี่สองโครงเลยนะคะ แล้วก็ สะโพกนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ จะเอาแบบไหนนะคะ จะสะโพกจะเป็นแบบน่องนะคะ ก็ได้นะคะ จะเป็นน่องแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีตีนไก่ก็ได้นะคะ ตีนไก่แล้วก็เลือดนะคะ ส่วนอันนี้ก็ หัวไชเท้านะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งน้ำนะคะ ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำก่อนเลย เราตั้งน้ำนะคะ เราก็จะนำกับ อ่า เครื่อง เครื่องต่างๆของเราลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เครื่องเทศนะคะ เราก็จะมาใส่ในกล่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกระปุกแบบนี้ก็ใส่ผ้าขาวบางนะคะ แล้วเราก็จะนำโครงไก่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เราจะใส่ตีนไก่ลงไปเลยนะคะ จะได้เปื่อยๆนะคะ เราต้องเอาฟองทิ้งนะคะ ช้อนฟองทิ้งนะคะ อย่าให้ น้ำซุปเขาจะได้ใสนะคะ ให้มีฟองเป็นแบบนี้นะคะ ต้องทิ้งให้หมดเลยนะคะ พอเดือดนะคะ เราก็จะใส่พวกไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลยนะคะ แล้วก็รสชาตินี่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะทำก๋วยเตี๋ยวไก่กินกันเลยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเรามาเตรียมก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะคะ ผักสลัดนะคะ แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ใส่รองก้นนะคะ แล้วเราก็จะมา เสร็จแล้วเราก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ เส้นที่เราลวกมาเลย ใส่กระเทียมเจียวนะคะ คลุกให้เข้ากันนิดนึงค่ะ หรือใครที่ไม่ชอบกระเทียมเจียวก็ ไม่ต้องใส่นะคะ เพื่อให้เส้นมันเหนียว มันไม่ติดกันนะคะ จากนั้นเราก็ ใส่ไก่นะคะ อาจจะเป็นน่องหรือสะโพกก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นี่ตีนไก่ กับ ใส่เลือดลงไปนะคะ หนึ่งก้อน ใส่น้ำลงไปนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ กับต้นหอมนะคะ อ่า ใครจะเติมพริกไทยก็ได้นะคะ นี่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ โอเคค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยมากเลยนะคะทุกคน โอ้โห เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่สุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคน ทำตามได้เลยนะคะ ทำตามได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะกินกับพริกน้ำส้มนะคะทุกคน พริกน้ำส้ม พริกน้ำส้มกับ พริกนะคะ น้ำตาลเราไม่ต้องไปใส่แล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> มันก็ค่อนข้างจะหวานแล้วนะคะ ทุกคน น้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะ ตอนนี้เราก็ดูแลสุขภาพอยู่นะคะ แต่ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นอะไรที่แบบว่า ครบนะคะ มีผักนะคะ มีผัก มีแป้ง มีโปรตีนจากไก่นะคะ แล้วก็มี อ่า ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไขมันก็ได้นะคะ ดิฉันก็จะใส่พริกลงไปอีกนะคะ ดิฉันก็จะใส่ถั่วเข้าไปอีกนะคะ มีถั่วป่นนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน เราก็น้ำปลาเราก็ไม่ต้องนะคะ ทุกคนเนาะ อืม หอมมากเลยค่ะ ทุกคน หอมมากเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำขายนะคะ ก็ คั่วถั่วเองนะคะ คั่วถั่วเอง แล้วก็คั่ว เอ่อ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ ทำเองนะคะ อืม อร่อยมากๆค่ะ ทุกคน อืม สุดยอดเลย เรามาดูไก่นะคะ เรามาดูไก่กันนะคะ ดิฉันใช้เป็นน่องนะคะ เป็นน่องแล้วก็มีแถมมาอีกอันนึงนะคะ เป็นสะโพกนะคะ เป็นสองชิ้นเลยนะคะ วันนี้ อืม เปื่อยนุ่มดีค่ะ เปื่อยนุ่มดีมากนะคะ ทุกคน อืม อร่อยมากๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ เมนูนี้นะคะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ